น้องโซโดนแล้ว หนูอยากโดนบ้าง
โดนอะไรจ๊ะ
หอมแก้ม
อยากมีแฟนกับเขาบ้าง
อยากมีแฟน
ได้เลย ร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
จริงนะ
เอาเพลงที่มันแบบเรียมดังๆอยู่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังดังใน TikTok
ร้องเพลงพี่ฟังหน่อย
ได้
ได้นะจ๊ะ
จ้ะ
จัดให้พี่หน่อย
กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย
ดี
ไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย
ว้าวสุดยอด
ลูกมันแดงๆและกินอร่อยจังเลย อยากกินแต่นึกไม่ออกอกเอ่ยเอ๊ะมันลูกอะไรเว้ยอ๋อ
กระโปกกระโปก
ไอ้เหี้ยเขามีแต่ลิ้นจี่
ไอ้เหี้ยลิ้นจี่สีอะไรอ่ะ
สีแดง
ก็ของกูแดง
โอ้ยเหี้ยกระโปรงมึงแดงเหรอ ไอ้ชิบหายกระโปรงลิงเหรอ
ไม่ใช่ สรรหาคำอำพี่จังเลยเธอเนี่ย
ไม่อยากเอาเพลง
เอาเพลงอื่นดีกว่าเพลงนี้ไม่ได้พี่ร้องคู่ไม่ได้เอาเพลงนี้คนละท่อนเลยดีกว่า
ไอ้นี่เลยเพลง ขอพร อะไรจ๊ะ
คาถาขุนแผนเนี่ยเขากำลังดัง
คาถาขุนแผน
เออใครพี่ตีได้ไหมคาถาขุนแผน เดี๋ยวให้เขาขึ้นนะอาจารย์ตามเลยนะหน่อยนะคาถาขุนแผนเอออม
นะคะ อม
อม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 เลยมันขึ้นอมอ่ะ
อม
อมเลย
อมเลย
เอออมเลย
อมเลย
อมเลย
แก้มดิ
อมเลย เอาดิเอาดิ อมเลย เดี๋ยวอมกระเจียวอีก กูให้ขึ้นโอม10 ทิศ
ฮัลโหล โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญ
มันสูงไปไหมล่ะ เอออีอากาศตกลงมาตายเลยอ่ะ โอม10 ทิศ เอาแค่พอดีร้องเตี้ยๆพอ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูก
ร้องเตี้ยๆไม่ถึงเสียง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าร้องทำตัวเตี้ยๆ
โอมสิทธิเท้าฟื้น
นี่นี่เหี้ย
เฮ้อ
เอาข้างนอกนี่ พูดดีๆร้องดีๆพูดดีๆพูดดีๆ
พูดดี โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสี
จริง
ให้ลูกคนละคนเมตตา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ็งร้องได้ดิวะโอ้ยตาย พี่ไม่เคยฟังเพลงอย่างนี้คนร้องเสียงอย่างนี้เลยนะโอ้โห
จริงป่ะ
กินอะไรมาทำไมเสียงดีจังเอานี่ดิ
ไอ้เหี้ยชมกู
ชอบใช่ไหม พี่ชอบที่มันเสียงโอ้โหมาผ่าให้ตายเถอะ เคยไปประกวดร้องเพลงที่ไหนไหม
โอ้โห
ทุกที่เลยเหรอมีได้รางวัลที่ไหนบ้างไหม
จ้ะ โอ้โห
ร้องเลยไม่มีเหี้ยอะไรโอ้โหเลย ร้องเลยร้องเลย
โอมสิทธิเท้า ฟื้นเจริญสี
คนละท่อนเลย
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะเสียงก้องฟ้าสิทธิ์หลวงพ่อรวย
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย กราบ เฮ้ย โอ้ยน่าเฮีย
ทำไมอะพี่
พาไปไหนแล้ว
ก็ คาถาขุนแผนไง
มึงพากูไปหาหลวงพ่อรวยทำไมอ่ะ
มึง
มาถามกูแผน
เอาแล้วมึงร้องยังไงไอ้ควายกูก็ร้องถูกเนื้อของกู มึงอะมึงคาถาขุนแผนได้ไหมเนี่ยไอ้ชิบหายมึงไปวัดตะโกบ่อยเลยไอ้สัส
ไม่ใช่ก็คือมันต้องร้องกันครับ
เอาก็กูร้องเนี่ยมึงจะต่อไงได้ไหม
ได้
อ่ะฟัง โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนาให้สมคำว่าสิทธิ์หลวงพ่อรวย
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย กะ
อะไรเนี่ยมึง
ไอ้ที่ผายขับรถเลยอีกแหละ แป๊บเดียว
หลวงพ่อกลวยเขาอยู่ชัยนาทมึงไปภาชีทำไมอ่ะ มึงร้องได้ปะเนี่ย
ได้แต่ว่า
ก็
กูจะ
คาถาขุนแผนนะพี่
อาจารย์แจ้
อาจารย์แจ้ไง วัดโคสิตารามอ่ะ
เออ
แล้วมึงไปวัดตะโกทำไมล่ะ
พี่ไม่ต้องตี เงียบๆเลยเดี๋ยวให้เขาร้องโชว์เสียงกับผมสองคนนะพี่นะขอบคุณมาก
มันอาจจะผิดที่ระนาดด้วย
ร้อง ร้อง
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนาให้สมกับว่าติดหลวงพ่อรวย
หอบใจโซโซมึงเลยไอ้เหี้ย มึงเลย พากูไปหาหลวงพ่อรวย กูจะถึงวัดอาจารย์แจ้ได้อาบน้ำมนต์อยู่แล้วเชียว อีบะไรไส้ไก่
ฉันร้องไม่ได้
ไปกับพี่
ไปไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้
จริงเปล่า พี่อุ้มหนูได้ปะ
ขอหอมก่อน
พี่จะหอมหนูเหรอ
ใช่แล้วหอมหนึ่งทีเท่านั้น
หอมทีเดียวนะ
ทีเดียว ตำรวจที่นี่มีใคร ตำรวจ